ครับก็ขอเรียนเชิญออกมากราบไหว้เจ้าพ่อเจ้าแม่กันนะครับ เพื่อความเป็นสิริมงคล กรรมการรับเจ้าด้วยครับกรรมการรับเจ้าด้วยครับ กรรมการรับเจ้าด้วยครับ กรรมการรับเจ้าเลยนะครับ กรรมการรับเจ้าด้วย
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ เดี๋ยวผมร้องเพลงเลยนะครับ
ร้านเอเชียพาณิชย์ไปไหนแล้วครับร้านเอเชียพาณิชย์ไปไหนแล้วครับเมื่อกี้ว่าจะมารอรับเจ้ามารอแล้วยังครับ
เฮ้ยจุดไหนวะน่ะได้เวลาแล้วเนี่ย
มันไม่มีป้ายชื่อแล้วจุดได้เลยจุดเลย เนี่ยตั้งไว้ให้เนี่ย
ไม่ต้องดู จะบอกพี่นักเรียนไหมแถวนั้น ได้เวลาแล้วนะ
หนังเราอะ
เฮ้ยแปะไปไหนอะ
มาอยู่เฉยนะ
เอามาจับด้วยมา
มาอยู่เฉยนะ
เออก็อยู่เฉย
โคนขึ้นเรื่อย
เร็วเร็วเร็วดึงเรื่องเร็ว
เอาเร็ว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 
เร็วเร็ว
ไหนก่อนหันหน้ามาเร็ว
เรียนอยู่อีเทนนี่หัวใช้นะเฮงเฮง
ตังตัง
อ้าวสวัสดีค่ะ
ก็ขอเรียนเชิญนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับเมื่อท่านได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์นี้แล้วนะครับก็ขอเรียนเชิญออกมานะครับออกมาไหว้เจ้าพ่อเจ้าแม่กันนะครับออกมาไหว้เจ้าพ่อเจ้าแม่กันนะครับและวันนะครับขณะนี้กำลังข้ามปีนะครับขณะนี้ข้ามปีนะครับมารับขวัญวันปีใหม่นะครับในขณะนี้นะครับนี่แหละครับเนี่ยเราว่าเรียกว่าขณะนี้ข้ามปีนะครับเรามาไหว้เจ้าข้ามปีกันเลยนะครับ
ปีใหม่ขอให้ร่ำรวย
คนไหนอยากจะมารับเจ้าด้วยนะเชิญเลยครับเชิญเลยครับครับ เดี๋ยวเชียนที่จะรับเจ้าด้วยเจ้าหนึ่งแล้วเชียน เจ้าหนึ่งเนี่ย
ขอให้สุขสันต์วันปีใหม่ ที่เชียงซื่อเฉินหมายถึงขอให้คิด ในสิ่งใดสำเร็จในสิ่งนั้นเชิญผีเชี่ยนคังหมายถึงขอให้มีสุขภาพแข็งแรงร่างกายสมบูรณ์ครับ
ขอบพระคุณค่ะและโอกาสนี้นะคะขอเรียนเชิญคณะกรรมการปากน้ำรวมถึงคณะกรรมการ
เดี๋ยวเชียนเดี๋ยวก็มีคนหนึ่งจะรับเจ้า
แล้วเดี๋ยวอีกสักครู่จะร่วมนับเขาดาวนะคะต้อนรับปีใหม่บนเวทีด้วยค่ะเรียนเชิญเลยค่ะ และตอนนี้ค่ะเรานับถอยหลังกันเลยค่ะ
เจล
9 8 7 6 5 4 3 2 1
ครับก็ขอเรียน เชิญนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับครับมีท่านไหนอยากจะ มารับเจ้านะครับก็ขอเรียนเชิญไวๆเลยนะครับ มารับเจ้าได้เลยนะครับ การรับเจ้านั่นก็หมายความว่าท่านจะมีบุตรหลานที่ดีนะครับแล้วก็หมวกจองหงวนก็หมายถึงการศึกษาที่ดีนะครับการศึกษาทำให้ลูกมีการศึกษาที่ดีนะครับ ครับ นะครับท่านอุ้มเด็กก็หมายความว่าจะมีบุตรหลานที่ดีนะครับแล้วก็หมวกจองหวนก็หมายถึงการศึกษาที่สูงส่งนะครับเป็นจองหวนอะไรเงี้ยนะแต่เราหมายความไม่ได้หมายความต้องเป็นนายอำเภอหรือเป็นผู้ว่าอย่างเดียวนะครับเป็นการศึกษาที่ดีครับนะครับนี่คือการรับเจ้านะครับ ครับคนไหนที่อยากจะรับเจ้าร่วมรับเจ้าก็เชิญเลยนะครับเพราะว่า นิ้วลงมา ไหว้เจ้านะครับลงมาไหว้เจ้า การให้กับพ่อแม่พี่น้องที่อยากจะรับเจ้านะครับ ครับก็ขอเรียนเชิญนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับเมื่อท่านได้ยินเสียงประกาศสัมพันธ์นี้แล้วนะครับก็ออกมาเลยนะครับออกมาไหว้เจ้าพ่อเจ้าแม่ออกมา และในขณะนี้นะครับเป็นเวลาข้ามปีด้วยนะครับเป็นเวลาข้ามปี ขณะนี้นะครับ ปีแล้วนะครับข้ามปีใหม่แล้ว น้องนะครับ
ตัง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  ซินเจียอยู่อีซินนี่ว่าใช้นะ แล้วจะถ่ายทำไมทั้งสองตัวเนี่ย
การเป็นประจำในเทศกาลตรุษจีน แต่เรามีรอยยิ้มเรามีความสุขบนผืนแผ่นดินไทยได้ทุกวันก็ด้วยพระบารมีของ
หมดงบแล้ว
พระเจ้าอยู่หัวนั่นเองนะคะ และในค่ำคืนนี้ค่ะเนื่องในเป็นโอกาสพิเศษนะคะแล้วก็เป็นปีแห่งการ
นี่วันยี่เป็งมั้งเนี่ย
ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาส
ซินเจียยู่อี่ซินนี้ยี่เป็ง
เฉลิมพระชนมพรรษา7 รอบ
จะไปลงบ้านใครบ้างไม่รู้
ดังนั้น ค่ำคืนนี้ค่ะขอเรียนเชิญให้ทุกคนร่วมกัน
เฮ้ย
เพลงสรรเสริญพระบารมี
ซอก
วลาพุทธเจ้า เอา มโนและศิรกา โลภาภูมิบา บุญญาริ เอกบรมจักรี ภาสยามิ โยส เย ศิราภาบริบา
จิงจุ้งเซ็งนะครับครอบครัวนะครับ จริงจุ้งเซ็งและครอบครัวให้มีความสุขความเจริญนะครับ ใช่ โย ใช่โยใช่โยเซเกียโยอีเซนีว่าใช่
ตังตัง
ตังตัง
ตังตังตัง